สวัสดีครับ ผมลีออน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูเหมือนอยู่คนละซีกโลก แต่จริง ๆ แล้วกำลังบีบคนธรรมดาอย่างเราในแบบเดียวกัน ทั้งเงินในกระเป๋าและศรัทธาในระบบโลก ฝั่งหนึ่ง ญี่ปุ่น ประเทศที่ใครๆ ก็อยากไปเที่ยวกำลังเผชิญกับภาวะอาหารขึ้นราคาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง อังกฤษกับฝรั่งเศสกำลังเดินเกมการทูตครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ เตรียมรับรองรัฐปาเลสไตน์ถ้าอิสราเอลยังไม่หยุดยิงในกาซา เรื่องนี้ใหญ่มาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจหรือสงครามเท่านั้นครับ แต่มันเกี่ยวกับทางรอดของคนตัวเล็ก ในโลกที่เต็มไปด้วยความผันผวน ลองไปรับฟังด้วยกันครับ ญี่ปุ่น ประเทศที่มีภาพจำว่าอาหารอร่อย สด และราคาสมเหตุสมผล แต่ตอนนี้ภาพนั้นเริ่มเปลี่ยนไปครับ รายงานจากบริษัทวิจัยชื่อเตโคกุดาต้าแบงก์เปิดเผยว่าเดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบห้า มีสินค้าที่เกี่ยวกับอาหารขึ้นราคากว่า หนึ่งพันสิบ รายการ นั่นหมายความว่าทุกวันมีอาหารหลายสิบชนิดขึ้นราคาแบบเงียบๆ และที่น่าตกใจคือ นี่เป็นเดือนที่ สาม ติดต่อกัน ที่ยอดรายการอาหารขึ้นราคาทะลุ หนึ่งพัน รายการ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วจำนวนสินค้าที่ขึ้นราคาพุ่งขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า และถ้ามองทั้งปี คาดว่าจะมีสินค้าทะลุ สองหมื่น รายการ เป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปี เรียกได้ว่าเงินเฟ้อด้านอาหารกำลังกัดกินเศรษฐกิจญี่ปุ่นแบบช้าๆ แต่มาแน่นอนครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมขึ้นเยอะขนาดนี้ เหตุผลหลักๆ มีอยู่ สาม เรื่องคือ หนึ่ง. ต้นทุนวัตถุดิบจากต่างประเทศที่ยังสูง สอง. ค่าแรงในประเทศที่ถูกปรับขึ้นเพื่อแก้ปัญหาค่าครองชีพ สาม. ค่าขนส่งและโลจิสติกส์ที่แพงขึ้นทั่วโลก ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ร้านอาหารหลายร้านเลือกยอมขาดใจดีกว่าขาดทุน นักท่องเที่ยวไทยจึงเริ่มเห็นเมนูเดิม ราคาเพิ่มขึ้น ร้อยถึงสามร้อย เยน หรือมากกว่านั้น ใครที่คิดจะไปเที่ยวญี่ปุ่นช่วงนี้ แนะนำเลยครับ ตั้งงบอาหารเผื่อไว้เยอะกว่าปกติ และอย่ามองข้ามร้านสะดวกซื้อ เพราะตอนนี้คอนบินี่หลายแห่งกลายเป็นแหล่งประหยัดงบที่แท้จริง จากโต๊ะอาหารมาสู่โต๊ะเจรจาระดับโลกครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่มาก แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ อังกฤษกับฝรั่งเศส ประกาศท่าทีอย่างชัดเจนว่า ถ้าอิสราเอลยังไม่หยุดยิงในกาซาภายในเดือนกันยายน จะรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ นี่คือคำขู่ทางการทูตที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี โดยเฉพาะจากประเทศตะวันตกที่เคยยืนข้างอิสราเอลมาโดยตลอด แล้วการรับรองรัฐคืออะไร มันคือการที่ประเทศหนึ่งยอมรับว่าดินแดนหนึ่งมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นรัฐตามกฎหมายระหว่างประเทศ เช่น มีประชากรถาวร อาณาเขต รัฐบาล และมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศใน ยู เอ็น ที่รับรองรัฐปาเลสไตน์ไปแล้ว ถ้าอังกฤษกับฝรั่งเศสเข้าร่วมด้วย จะเหลือแค่สหรัฐอเมริกาในกลุ่ม ยู เอ็น เอส ซี ที่ยังไม่ยอมรับครับ ผลที่ตามมาไม่ได้มีแค่ภาพลักษณ์ทางการเมืองนะครับ แต่ยังหมายถึงการทบทวนสัญญาทางการค้า การห้ามนำเข้าสินค้าจากนิคมชาวยิว และแม้แต่ความร่วมมือทางทหารก็อาจถูกตั้งคำถาม ฝั่งอิสราเอลเองก็โต้กลับทันที นายกเนทันยาฮูบอกว่า การรับรองรัฐปาเลสไตน์คือการให้รางวัลแก่ฮามาส และพรรคร่วมรัฐบาลของเขาก็เป็นกลุ่มขวาจัดที่ต่อต้านแนวคิดนี้อย่างสุดโต่ง จากราคาซุปดาชิในโตเกียว ไปจนถึงธงชาติปาเลสไตน์ที่โบกเหนือหอไอเฟล โลกของเราเปลี่ยนเร็วมากครับ และกำลังเปลี่ยนไปพร้อมกันในหลายมิติ เรื่องอาหารในญี่ปุ่นอาจดูเป็นปัญหาเล็ก แต่สะท้อนภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่มั่นคง เรื่องรัฐปาเลสไตน์อาจดูไกลตัว แต่ถ้าสะเทือน ยู เอ็น เอส ซี ได้ มันก็กระทบการเมืองโลกแน่นอน สุดท้ายเราในฐานะคนธรรมดาอาจไม่สามารถควบคุมราคาซุปหรือหยุดสงครามได้ แต่เราสามารถติดตาม เข้าใจ และปรับตัวกับโลกใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกวันครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์มาคุยกันว่า คุณคิดยังไงกับสองเรื่องนี้จะกระทบการใช้ชีวิตของคุณหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ